ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องชาว ที ไอ ซี แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางไทยนะครับเนาะสวัสดีสู่ผู้ทุกคนครับ <coughs> มื้อนี้บ่าวสงกรานต์สิมาเว้าถึงเรื่อง ว่ากรมแรงงานเปิดรับสมัครงานเดือนพฤศจิกา อิหยังจั่งซี้เนาะมันเป็นความจริงบ่นะครับเนาะมันมันเป็นความจริงบ่มันมันแม่นบ่อิหยังประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมออกมาเฮ็ดคลิปนี้นี่ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะครับ เป็นความเห็นของผมส่วนตัว ผมก็เห็นทางเพจทางหยังอิหยังจั่งซี้นะครับเนาะเห็นทางเพจเขา คอมเมนต์กันเขาเว้ากันเนาะว่า เปิดสมัครเดือนพฤศจิกาอิหยังจั่งซี้นะครับเนาะ ซึ่งผมก็ได้โทรไปอั่น ถามผู้อั่น ห่าเพิ่นมีความรู้กว่าผมเนาะเพิ่นเพิ่นมาอยู่ก่อนเนาะก็คือ พี่บอยหนองบัวนะครับ พี่บอยหนองบัว ผมก็ได้เข้าไปอั่นโทรไป ถามเพิ่นโทรไปเล่นนำเพิ่นว่าอั่น เอ้าอั่น พี่ว่าซั้นว่าอั่น ผมคือได้ข่าวว่าอั่น เขาสิเปิดรับสมัครเดือนพฤศจิกาอีหลีบ่นะครับเนาะผมก็ได้โทรสอบถามเพิ่นเพิ่นก็ว่า อันนี้ผมก็บ่รู้คือกันเพิ่นว่าผมก็บ่รู้คือกัน ผมก็บ่ทันได้มีข้อมูลเพิ่นว่าผมผมทันได้มีข้อมูลนะครับเนาะ คือว่า <coughs> เรื่องนี้คนที่สิอยากมาอิหยังจั่งซี้เนาะครับให้ เห็นโพสต์เห็นหยังในเพจหลายเนาะครับเนาะเห็นโพสต์เห็นหยังในเพจหลายนะครับ ผมก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปสิมาเว้าให้ฟังนะครับเนาะ สิมา ไล่ ไทม์ไลน์เล่นๆเบิ่งเนาะครับมื้อนี้สิมาคาดการณ์คาดคะเนเล่นๆเบิ่งว่า มันเป็นตาอั่น เป็นคือผมว่าบ่นะครับเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม บ่ได้เกี่ยวกับกรมแรงงานหรือบ่ได้เกี่ยวกับไอ้ทางการจัดส่งอิหยังแต่อย่างใดนะครับเนาะเป็นความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะครับเนาะ ผมก็ได้ข้อมูลมาว่าอั่น สิมีคนบินมานี่วันที่ วันที่ยี่สิบสี่นะครับวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสี่กลุ่มนี่ตีไปถ้าถ้าตีไปเนาะถ้าให้ผมตีไปคิดเล่นๆไปว่า ตีไปเดือน เดือนละกลุ่มนะครับ มันเหลืออยู่สี่กลุ่มเนาะมันเหลืออยู่สี่กลุ่ม ซึ่งรุ่นผมนี่คือรุ่นสิบห้านะครับ รุ่นผมนี่คือรุ่นสิบห้า <coughs> มันสิแบ่งแยกออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับ อธิบายก่อนมันสิแบ่งแยกออกเป็นรุ่นเป็นรุ่น มีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามฮอดรุ่น สิบสี่สิบห้าคือรุ่นผมนี่รุ่นล่าสุดนะครับรุ่นล่าสุด รุ่นล่าสุดรุ่นสิบห้านี่คือบินมาบ่ทันได้ครบนะครับ บินมาบ่ทันได้ครบ มียี่สิบสองกลุ่ม มียี่สิบสองกลุ่ม บินมาแล้วนี่ น่าจะสิบหกกลุ่ม นะครับสิบหกกลุ่มกลุ่มที่สิบเจ็ดนี่ผมบ่แน่ใจคือกันกลุ่มที่สิบเจ็ดนี่ผมบ่แน่ใจว่าบินมาไปหรือว่ากักตัวอยู่นะครับ ผมบ่แน่ใจคือกัน <coughs> แต่ว่ากลุ่มสิบแปดนี่ผมรู้รู้แต่ว่ากลุ่มสิบแปดนี่กำลังสิบินมาวันที่ยี่สิบสี่ตุลานะครับยี่สิบสี่ตุลาคือกลุ่มสิบแปดนะครับ <coughs> ถ้ามันเหลืออยู่สี่กลุ่มนะครับถ้ามันเหลืออยู่สี่กลุ่มเราก็ตีไปเลยครับ ตีไว้เดือนละกลุ่มเนาะตีตีไปยาวๆไว้ก่อนนะครับผมผมผมตีไปยาวๆไว้ก่อน ตีไปเดือนละกลุ่มนะครับ มันก็สิเป็นพฤศจิกา ตุลาพฤศเอ้ยพฤศจิกาธันวา มกรากุมภาสี่กลุ่ม กุมภานะครับจั่งสิเบิดนะครับ อันนี้ผมตีไว้ยาวๆนะครับ ตีไว้ไกลๆสี่สี่กลุ่ม มันก็สิไปลงอยู่เดือนกุมภานะครับ มันก็สิไปลงอยู่เดือนกุมภาแต่นะครับ แต่มันบ่ทันได้เบิดส่ำนั้นนะครับ มันยังบ่ทันได้เบิดส่ำนั้น ซึ่งช่วงผมไปสมัครนี่นะครับ ช่วงผมไปสมัครนี่ก็คือวันที่ วันที่ถ้าจำบ่ผิดก็วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาฮอดยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาห้ามื้อนะครับ มีเวลาห้ามื้อไปสมัครนะครับยี่สิบสามฮอดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามฮอดยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับห้ามื้อนะครับ มีเวลาห้ามื้อนะครับ การไปสมัครของกรมแรงงานนี่เขาสิเปิด เปิดแค่ปีละเทื่อนะครับ เปิดแค่ปีละเทื่อหรือว่า หรือว่าอาจอาจสิบ่ปีละเทื่ออาจสิว่าหมดเบิดรุ่นนะครับ เบิดรุ่นที่จัดส่งมานี่เบิดรุ่นนะครับ เขาจั่งสิเปิดรับสมัครอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีมันมีรอบเก็บตกก็คือว่า ผมก็บ่แน่ใจว่าอั่นรอบเก็บตกนี่เขาสิให้บินมาพร้อมรุ่นหลังหลังบ่อันนี้ผมก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ ว่าเขาให้บินมาพร้อมรุ่นที่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองบ่อิหยังประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันหลายครับ ซึ่งมันหลาย คนที่ท่ารอบเก็บตกอยู่ก็มีหลายนะครับ คนที่ท่ารอบเก็บตกอยู่ก็มีหลายคือกัน ซึ่งตอนนี้เปิด เปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับ เปิดให้ลงทะเบียนใหม่นี่ก็คือ รอบเก็บตกของกลุ่มที่หกครับ รอบเก็บตกของกลุ่มที่หกเจ้าลองคิดไปเบิ่งติล่ะว่า <coughs> เดือนตุลานี่หวงก็ส่งรุ่นเอ้ยกลุ่มที่สิบแปดนะครับ เดือนตุลาของเราส่งรุ่นที่สิบแปดแล้วบัดทีนี้เหลือรอบเก็บตกอีกบ่ทันได้มาจักคนอยู่รอบเก็บตก หรือว่า หรือว่ามาแล้ว อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเพิ่นหวงก็เปิดให้ลงทะเบียนใหม่ฮอดแค่กลุ่มที่หกเองนะครับฮอดแค่กลุ่มที่หกเอง ซึ่งนั่นเราต้องตีเผื่อไปไว้อีกนะครับเนาะ ตีเผื่อไปไว้อีก <coughs> เดือนหนึ่งหรือสองเดือน ถ้าเดือนหนึ่งหรือสองเดือน กุมภา มีนา เมษาพู้นนะครับฮอดเมษานะครับ <coughs> อันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะครับเป็นการคาดการณ์ของผมไว้ว่าเดือนเดือนเมษานะครับ ผมผมคาดการณ์ไว้ว่าเดือนเมษาพู้นจั่งจั่งสิได้เปิดนะครับ ซึ่งกลุ่มกลุ่มที่รอสัมภาษณ์อยู่นี่ก็คือกลุ่มที่ยี่สิบนะครับ กลุ่มที่ยี่สิบยังบ่ได้สัมภาษณ์เด้ครับยังบ่ได้สัมภาษณ์ หลังสัมภาษณ์แล้วนี่เขาสิให้ไปตรวจโรคครับ หลังสัมภาษณ์แล้วก็ให้ไปตรวจโรค ตรวจโรคแล้ว เขาจั่งสิให้เข้ากลุ่มรายบินนะครับ ก็ต้องรออีก รอมื้อบิน รออิหยังอีกนะครับเนาะ ซึ่งอีกโดนอยู่ครับ อีกโดนอยู่นะครับ อันนี้คือการคาดการณ์ของผม คาดเดาของผมว่าอีกโดนครับ อีกโดนอยู่ ซั่วว่าสิได้บินซั่วว่าสิได้หยังนะครับ เอาก็เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่คิดว่าอยากสิมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ เป็นกำลังใจให้ก็รออีกสักนิดหนึ่งนะครับ รออีกสักนิดหนึ่ง รออีกจักหน่อยก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็คือว่าล่ะครับ เป็นช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนะครับ สถานการณ์โควิดแพร่ระบาด บางเที่ยนี่ บางเที่ยอาจสิเปิดรับสมัครผ่านทางออนไลน์ก็ได้ก็ต้องรอเบิ่งของกรมแรงงานอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าไผบ่ทันได้รู้ว่า <coughs> เพจของกรมแรงงานแท้ๆนั่นเป็นเพจอันใด เดี๋ยวบ่าวสงกรานต์สิขึ้นให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นให้เบิ่งว่าอันนี้เป็นเพจเพจแท้ๆเลยนะครับ เป็นเพจแท้ๆของกรมแรงงานโดยตรงนะครับของกรมแรงงานโดยตรงบ่แม่นเป็นเพจที่คนสร้างขึ้นมานะครับเนาะ อันนี้เป็นของกรมแรงงานครับ มันสิเป็นรูปดอกกุหลาบอยู่ดอก เดี๋ยวบ่าวสงกรานต์สิขึ้นให้เบิ่งนะครับเนาะก็ลองเข้าไปติดตามไว้ก็ได้นะครับ เข้าไปติดตามไว้เพจแท้ๆของเพิ่นนี่ห่าเที่ยเขาเจ้ามีแบบว่าข้อมูลข่าวสารอิหยังที่เขาเจ้าแจ้งลงมาจั่งซี้ เราก็สิแบบว่าติดตามทันอิหยังประมาณนี้นะครับเนาะ เราสิติดตามทัน เราสิบ่บ่ได้พลาดโอกาสการเปิดรับสมัคร ซึ่งมันโดนครับ ซึ่งมันโดนซั่วว่าเขาสิเปิดรับสมัคร แล้วก็โดนนะครับ โดนซั่วว่าซั่วว่าเจ้าสิได้มื้อบินมื้อนั้นมื้อนี้นะครับเนาะ มันต้องใช้เวลาครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ขึ้นอยู่กับดวง แล้วแต่ดวงว่าเราสิได้มาช้ามาเร็วอิหยังประมาณนี้นะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวสงกรานต์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ <coughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ